สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะครับ มีใครใช้คาร์บอนหายใจมั่งนะคงไม่มีนะครับไม่ใช่ต้นไม้นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV นะครับสำหรับวันนี้นะครับมาแปลกหน่อยนะฮะมาในเกมออนไลน์เกมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า World of Warship นะครับแต่ไม่มีหายนะถ้ามีหายในชิปหายเลยนะฮะโอเคก็เป็นเกมแนวตระกูลสงครามนะครับใช้อาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะในทางเรือรบมาสู้กันนะครับก็เป็นแนวซีรีส์ World of War นะครับตั้งแต่ เคยเห็นตั้งแต่ World of Tank นะแล้วก็ World of Warship นะครับมีอีกอันหนึ่งก็คือ World of Plane หรือเปล่าเป็นแนวเครื่องบินรบสู้กันนะแต่ในวันนี้นี่สนใจในเกมนี้ครับก็เลยมาจัดสักคลิปหนึ่ง นะแต่ตอนนี้ยังไม่มี ID เลย นะขอสมัครก่อนนะฮะก่อนที่จะเล่นเกมเนี่ยเราก็ต้องมี ID นะฮะถ้าไม่มี ID ก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับเกมนี้นี่สามารถใช้ Facebook นะครับในการลิงก์บัญชีสร้างขึ้นได้เลยนะหรือว่าบัญชี Google Plus นะแต่ว่าเราจะใช้อีเมลของเรานะครับ เจมซ่านะ แทง LL N N เนี่ยแทงแรงนะฮะ007@gmail.com เกมนี้นี่ World of Warship นะฮะชิปหาย ชิปหายแล้วนะชิปหายแล้ว ยังจะมีคนใช้อยู่อีก <laughs> เอาเป็น ชิปหาย แล้วแล้วหลายแล้ว ก็พอสมัคร ID เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราล็อกอินเสร็จปั๊บก็จะเข้ามาสู่ที่หน้านี้นะครับเป็นหน้าที่ อยู่กับเรือของเรานะฮะเป็นเรือลำแรกที่ให้มาฟรีๆนะครับนะ <laughs> สภาพนี้สนิมเขอะทั้งลำเลยนะไม่รู้ว่า แล่นไปเจอภูเขาหิมะแบบไททานิกนี่ เหล็กนี่จะผุไปเลยหรือเปล่านะฮะก็เป็นเรือของอเมริกานะครับนะเราสามารถเลือกเรือของแต่ละประเทศได้ด้วย นะอเมริกานี่มีชื่อว่าอีลี่นะฮะ ถ้าเป็นแถวอีสานนี่จะเป็นอีหลีนะฮะอีหลี <laughs> แซบอีหลีเด้อนะแล้วก็มีเรือของประเทศโซเวียตนะครับหรือว่ารัสเซียนะเป็นเรือรบสมัยสงครามโลกเลยนะเนี่ยอันนี้ชื่อว่าออร์แลนด์นะครับ มีค่าความสามารถ หลายอย่างเลยนะเกมนี้นี่ต้อง เลือกเรือกันด้วยนะว่าจะเอาเรือลำไหนไปให้มันเหมาะสมนะอันนี้ของญี่ปุ่น นะฮาชิดาเตะ นะเป็นเรือสั้นๆนะฮะ อีเรือนี้นี่มันมีตั้งแต่สมัยที่ไทยเรายังขี่ควายยิงกันเลยนะครับ สมัยนั้นนี่ ประเทศชาติตะวันตกหรือว่าชาติญี่ปุ่นนี่เขาเข้ามานะไทยยังใช้ดาบกันอยู่เลยนะครับเขานี่มีเรือรบลำบักเอฟแล้วนะไม่รู้จะสู้ยังไงนะคนไทยก็เลยโดนปกครองไปด้วยญี่ปุ่นนะครับสมัย โกโบรินะคนไทยก็เลยกลัวนะเพราะว่าญี่ปุ่นนี่มีแสนยานุภาพทางด้านอาวุธนี่ค่อนข้างโหดมาก นะปีอะไรผมก็จำไม่ได้นะเรียนประวัติศาสตร์มาแต่เลยไปละอันสุดท้ายนี่ทำไมไม่โหลดไป ฮัลโหล โหลดแล้วนะครับ ชื่อว่าเรือเฮอร์เมลินนะฮะเป็นเรือของ อันนี้ธงอะไรฮะ น่าจะ เยอรมันหรือเปล่า นะน่าจะใช่นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นใดเลยเนี่ยเราก็ต้อง training ก่อนนะฮะฝึกพื้นฐาน นี่อะไรเนี่ย Naval Academy โอ้โหยุทธศาสตร์การเรือนะฮะ อันนี้ Navigation Course นะการดูแผนที่เหรอ อันนี้ Fire Power นะฮะการยิง นะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ลิงก์ YouTube ขึ้นมายังไง โอ้โหนี่เรียนรู้กันผ่าน YouTube เลย โอ้โหมีแอนิเมชัน แม่โจ้ นี่ถ้ามีบรรยายโดยแบบ ดิสนีย์นี่ใช่เลย อะไรจะล้ำเลิศขนาดนั้นเหมือนเป็นสื่อการออนไลน์เลยการเรียนรู้ออนไลน์
Greetings, fellow captains. Today is the second episode of our video tutorial on how to play World of Warships.
กูตึ๊บเลย ภาษาอัปกีรัวมาเร็วๆโอ้โหปิดเลยฮะแบบนี้ อันนี้อะไรเนี่ยเกียรติแห่งวีรบุรุษ มอบให้200,000 บาท โอ้ขอบคุณครับ คือให้มาทำไมเนี่ยให้เรามาซื้อเรือเหรอ โอ้มีเรืออะไรเยอะแยะเลยนะครับ ราคานี่700,000นี่กูมีอยู่200,000จะซื้อยังไงเนี่ย อันล่างๆนี่คงจะเท่น่าดู ไหนดูดิ โอ้โห อันนี้นี่เรือพิฆาตใน หนัง Battleship เลยนี่หว่า เอามายิงนี่คงจะสะใจน่าดูนะแต่เงินยังไม่ถึง เอาไว้ก่อนแล้วกัน นะ ยังเล่นไม่ทันเป็นเลยนะครับออกรบไปเลย นะระดับพี่แล้วน้อง ต้องจัดสด เอาเลยเว้ย นะเล่นยังไม่ทันเป็นเลย <laughs> ต้องเข้าสมรภูมิแล้วมา สู้ตายนะวันนี้เราจะเป็นกัปตันโจรสลัด อันนี้มันเรือรบดิ นะแต่ว่า โจรสลัดฝึกมาให้นะเป็นลูกน้องวันพีซไอ้ลูกน้องแจ็คสเปโร่ ไปเลย โอเค
Action stations.
Action Station ภารกิจเราต้องไปทางไหนเนี่ย กดดูแผนที่สิ เราอยู่ฝั่งบนนะสีเขียวนะครับ เราต้องลงไปข้างล่างนะศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้ามเรานี่เอง ไปเลย กด M นี่ดูแผนที่นะจำไว้นะครับ Sensitive บอกมาอีนี้ได้ยิงเปิดก่อนใครเลย <laughs> เพื่อซูมยังไงเนี่ย คลิกขวานี้เป็นโอ้โหนี่ยิงเปิดประเด็น อ๋อกด looking ในการซูมนั่นเอง เป็นเรือของเมกันนะครับ โอ้มีเรืออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับโอ้โห โอเคไป เราจะมาเกาะเพื่อนกันนะฮะวันนี้ เล่นยังไม่เก่งกูเกาะเพื่อนไว้ก่อน มันยิงกูยิงมั่งก็ได้ <laughs> นี่ ว่าไง ว่าไง ยิงไม่โดนไม่รู้โดนอะไรอ่ะ จริงๆเกมแบบนี้นี่น่าจะเล่นกันเป็นทีมนะฮะแบบโอ้โหใครที่บ้าสงครามนี่ ถือว่า ทำเกมออกมาตอบสนองได้ดี ว่าแต่ศัตรูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ยิงลมอะไร <laughs> อ่ะยิงมั่งเอา โอ้ ยิงเสร็จนี่ต้องกะวิถีย้อยด้วยนะของกระสุน นะคือเราต้องยิงดักหน้านั่นเองเดี๋ยวนะเราสามารถยิงแล้วกดตามไปด้วยได้ไหม น่าจะได้นะฮะกด Z นี่ไง ปึ๊บ จ๋อม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยว ตรงนี้นี่มันเล็งได้แค่ปืนเดียวนะฮะเราต้องเล็งมาข้างๆให้มันเล็งได้2ปืน เดี๋ยวชะลอความเร็วก่อนนะครับ เล็งเล็งเล็ง อยู่ไหนเห็นแวบๆตรงนี้ มีควันออกนั่นไงเจอแล้วหนึ่งคำหนึ่งลำ <laughs> หนึ่งคำเลยพูดเป็นอาหารเลย เอาเว้ย มันกำลังจะเดินไปทางนี้ยิงดักยิงดัก ดูว่าโดนอะไรเปล่า โดนเปล่า โดนเต็มเต็ม วู้ โอ้โหเปิดมานี่ยิงโดนเลยนะฮะรู้สึกภูมิใจนะครับโอ้รู้สึกว่าพ่อแม่นี่เลี้ยงดูมานี่มีค่าเหลือเกิน ได้เป็นกัปตันเรือนะฮะในเกม โอ้โหเดี๋ยวมีลำหนึ่งหลุดมาอุ้ยนีซ่าอีนีซ่า ยิงดักนี่ยิงดัก เราต้องหันข้างนะหันข้างก่อนเอาโดนด้วย 1,200 damage หันข้างแล้วชะลอนะฮะ เอาละเว้ย 1 2 3ติดตามผลงาน โอ้โหไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ ตื้นไปเมื่อกี้ตื้นไป เต็มเต็ม
Target penetrated.
ไปเลย ที่ โดนเต็มเต็ม ยังจะมาอีก นี่นะ พังไปแล้วหนึ่งนะเรามีกระสุนด้วยนะฮะข้างล่างกดหนึ่งจะเป็นกระสุนฮีเลียม นะเป็นกระสุนที่ยิงแล้วระเบิด อีนี่ นี่หักไปหักมา เต็มเต็ม
Confirmed penetration.
เต็มเต็มอีกลูก รู้สึกได้ถึงกลิ่นไหม้มาเลย ยิงไปอีกแล้วเพื่อนไปอะไรตรงนั้นล่ะเพื่อนฮัลโหล เพื่อนไปตรงนั้นทำไม เดี๋ยวใจเย็นนะเพื่อนนะ เรายิงอยู่ห่างๆนะฮะตอนนี้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ชึบ เข้าเป้าเข้าเป้า ยิงเข้าให้เอา โดนไหมโอ้โหเฉียวเฉียวเฉียว อีนี่เคลื่อนที่มาข้างหน้ายิงดัก ยิงดักเต็มเหนียวเต็มเหนียว โอ้ยอันนี้ไม่โดนแน่นอนเอาโดนเพื่อนนะโถเอ้ย จะมา
Don't fire at your allies.
ขวางทำไม โอ้โห ต้องหาวิธียิงใหม่นะฮะตอนนี้ เราอยู่ไหนเนี่ยมาทางไหน
Our team has taken the lead.
<laughs> เดี๋ยว ก่อน กลับหลัง กลับหลังหัน กลับหลังหันเดี๋ยว นี่กูมาหลบตรงไหนเนี่ย รู้สึกว่าศัตรูเหลืออยู่ลำเดียวนะฮะตรงนั้น ศัตรูอยู่หลังเขา รู้สึกภูมิใจไหม <laughs> ศัตรูอยู่หลังเขา ชนะนี่กูโคตรปลื้มใจเลย มีระยะบอกเลยนะ5 กิโล ยิงไม่ถึงอะอยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม ชึบเอาติดภูเขาโถ จะระเบิดแล้ว เอาชนะเฉย โอ้โห เรือรบข้าศึกทั้งหมดถูกทำลาย น่าเปิดมานี่ชนะเลยนะครับ โอ้เราต้องลุยต่อนะครับแบบนี้คึกขนองโอเคนะมาในแมตช์ที่2กันบ้างนะครับโอ้ทีนี้นี่แผนที่เปลี่ยนด้วย น่า ไม่เป็นไรนะฮะถือว่า เราได้ประสบการณ์จากแมตช์ที่แล้วมาแล้ว โอ้โห อยู่กลางมหาสมุทรเลย ดูแป๊บ เราอยู่ฝั่งบนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นจุดปะทะกันนะฮะโอ้โห เป็นเกาะแบบเยอะไปหมดเลย
General Quarters.
ไป ลุย มีสั่นกระดิ่งกันนะกิ้งกิ้ง เรานี่อยู่กลางเลย โอ้โห เป็นคนกลางโปเตโต้เชียว นั้นเรืออะไรวะเนี่ย <laughs> มันเรืออะไรวะเนี่ย โอ้ เรือแปลกๆนี่เยอะนะทีนี้นี่เราต้องซุ่มโป่งนะครับ เราเป็นเด็กหลังเขาดีกว่าแบบนี้ เราส่งเพื่อนเราไปตายก่อนนะฮะจังหวะนี้ <laughs> เราต้องส่งเพื่อนไปตายก่อน โอเค ศัตรูนี่น่าจะอยู่ข้างหน้านะฮะ ยิงเปิดพิธีกัน ยิงเปิดพิธี มันยิงได้2นัดไม่ใช่เหรอ ปัง ทำไมมันยิง <laughs> ทำไมมันยิงปวกอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อต้องยิงแบบนี้โอเคเมื่อกี้นี้ไม่ได้เล็ง ถ้าชีวิตจริงนี่เราไปอยู่บนกองเรืออย่างนี้นี่ยิงมาสักลูกนึงเราตายห่าเลยนะเนี่ย เจอแล้วหนึ่งนะฮะทางซ้าย ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นอะไรเลยนะฮะในแผนที่ ยังเป็นแบบนี้โอ้มีแสดงว่ามันยิงกันอยู่ด้วย เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนก็ก่อน มีระยะบอกด้วยนะชอบตรงนี้นี่แหละ แล้วก็มีค่าเลือดค่าอะไรบอกข้างขวาเอ้ยข้างซ้าย ว่าเรา HP เหลือเท่าไหร่แล้วไปให้มันยิงกันก่อนนะ พอมันใกล้ๆพังแล้วก็เราเข้าไป last shot last shot โอเค มันบอกให้ไปยึดเขตตรงนั้นไม่ใช่เหรอ โอ้มันยิงกันสนุกเลย ยิงมั่งยิงมั่งยิงมั่ง ยิงอะไรกันวะ แกยิงอะไรของแก อ๋อเริ่มเห็นแล้วฮะเริ่มเห็นไฟแล้ว มา เดี๋ยวนะ ระยะ5 เมตร ยิงได้ตรงนี้นี่แหละ เข้าเป้าเข้าเป้า2 นัด ตามไปดูผลงาน เต็มเหนียวเต็มเหนียวเลย ดักหน้าเล็กน้อยดักหน้าเล็กน้อย โอ้โห มันแจ้งเนี่ยนะยิงเข้าเป้าหมายนี่นะ เต็มเม็ดเต็มเหนียว ไปไหนลูก ไปไหนโอ้โหเข้าหัวเรือนะฮะระยะแค่นี้ต้องยิงใกล้ๆหน่อย เต็มเม็ดเต็มเหนียว อีกทีนึง ปังโอ้โหแม่นแม่น รู้สึกว่าแม่น รู้สึกมีความรู้นะฮะ จะไปไหนจะไปไหน ระเบิดไปแล้วหนึ่ง เอาจะซูม <laughs> ซูมเข้าซูมออก แล้วเรือฉันจะถอยไปไหนเนี่ย ระยะไอ้หน้านี้กันว่ากัน ไปเลย ตามผลงาน เต็มหัวเรือ ไป เต็มเม็ดเต็มเหนียวมาก มันมีให้เลือกกระสุนด้วยนะฮะไม่รู้ว่าจะใช้กระสุนอะไรดีนะครับระหว่าง เจาะเกาะกับกระสุนระเบิด เดี๋ยวเรา อีกตัวนั้นนี่ หลบหลังเขาไปแล้ว เอาลำนี้แล้วกัน เต็มโดนเว้ย โดนไม่โดน เราต้องหันเรือให้มันพอดิบพอดีนะครับมันจะได้ยิงได้2 กระบอกนั่นเองโอ้โห ไปเลย เอาเป้า อ่อนหัดเอ้ย เอาหลบหลังเข่าอีกแล้วไอ้บ้า มีข้างหน้ามีข้างหน้านี่เหรอ ทำไมมันหลังเขา <laughs> รู้สึกหลังเขา ตามตามตามแบบนี้ต้องตาม ลำนั้นจะระเบิดละ เหลือกี่ลำเนี่ย ไม่เหลือผลงานให้เราเลยเหรอ โถ่เอ้ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาปึ๊บ มันมีหักเลี้ยวแบบเต็มกำลังด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไงให้เป็นศูนย์ โอเคเหลือทางขวานู้น1ลำนะแล้วก็ทางนี้1ลำ ทางนู้นนี่ลุมมาตุ้มกัน 4-5 ลำแล้ว แป๊บเดียวคงพัง เอาละตรงหน้ามึง ตรงหน้า ระวัง เล็งยิง เต็มเหนียวเต็มเม็ดเต็มเหนียวชะลอรถก่อน ข้างหน้า เอาชิบหายแล้วไฟไหม้อ้าว
Enemy cruiser foundered.
ชนะเฉย <laughs> โอ้โหยิงเข้าเป้าหมาย41นัด น่า ถูกทำลาย1นัด โอ้โหมีอะไรบอกด้วย ก็สำหรับเกม World of Warship นะครับก็สนุกใช้ได้นะครับแล้วก็ฝากไปถึงท่านใดที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปหาโหลดได้นะครับตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับจะแจกไว้นะครับหรือว่าถ้าใครหาไม่เจอก็ search Google นะครับพิมพ์ว่า World of Warship ก็จะขึ้นมาเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายจ้า